สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่าเกม Battlefield V แบบง่ายๆเลยนะครับ เอาแบบให้เหมือนเล่น PUBG เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเล่น PUBG มานะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็กด stop แล้วก็ตั้งตามได้เลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายมากนะครับ เอาแค่คร่าวๆพอ อันนี้จะเป็น sprint ถ้าเราตั้งมาที่อันนี้มันจะมันจะต้องเอ่อกดทีเดียวกดครั้งเดียวแล้วมันจะวิ่งยาวเลย ถ้าเราปล่อยมันก็ยังจะวิ่งอยู่นะครับ แต่ถ้าตั้งมาที่อันนี้มันจะเราต้องต้องกดกดค้างไว้ พอเราปล่อยมันก็จะหยุด อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นเนี่ยตั้งตั้งตามไปเลยครับ มันมันจะง่ายครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งอะไรครับ Basic แล้วก็ gameplay ตามนี้เลยนะครับ Chat log อันนี้ผมปิดไว้นะครับ ช่องแชทมันบังหน้าจอผมเลยปิดไว้ แต่ถ้าเปิดก็เลื่อน ถ้าเป็นอันนี้มันจะ ถ้ามีคนพิมพ์มันจะขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีคนพิมพ์มันก็จะหายไป ส่วนอันนี้จะโชว์ตลอดครับ อันนี้ผมปิดไว้ ผมไม่ชอบให้ให้ดู แล้วก็อันนี้ Q Q log เป็น Q feed ครับ ผมตั้งว่าโชว์ครับ ให้โชว์ตลอด มันจะขึ้นอยู่มุมขวาเนี่ยว่า ใครยิงมั่ง ชื่ออะไร ใครยิงเราใช้ปืนอะไร อันนี้ก็จะตั้ง อันนี้มียี่ห้อปืนกับชื่อคนยิงนะครับ ก็จะเปลี่ยนได้ อันนี้แค่ไอคอนปืนอย่างเดียว อันนี้ก็ชื่อคน แต่ผมตั้งเปิดไว้ทั้งสองอันครับ ก็ตั้งตามนี้เลยครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปแก้ไขอะไรครับ อันนี้ผมตั้งตามนี้เลยนะครับ ใครดูไม่ทันก็ stop เอานะครับ ส่วนสองอันนี้ผมไม่ได้เซตอะไรนะครับ วิดีโอผมเข้ามาเซต เสียงผมเบาเบาหน่อยครับ แล้วก็เสียงเพลงในเกมผมปิดไว้ แต่ถ้าใครชอบก็เปิดไว้นะครับ เพื่อได้อรรถรสในการเล่น ส่วนกราฟิกของผมคอมเป็น ไอ สาม Gen เก้า นะครับ RAM สิบหก กิก การ์ดจอ สี่ กิก อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้ผมตั้งตามที่เกมเขาตั้งมาให้เลยนะครับ ก็เล่นได้ไม่ไม่ไม่กระตุกครับ เล่นสบายเลย แต่อันนี้ผมไม่ได้ไปเซตอะไรครับ อันนี้ผมตั้งตามที่เขาตั้งมาให้ ก็เล่นได้ทีครับ สามสี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงเล่นไม่มีปัญหาเลยครับ เล่นสบายๆ ก็อันนี้ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น Enter นะครับ ปิดเปิดเวลาแชท แล้วก็หน้านี้เป็นหน้าที่เราใช้ประจำนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนเอ่อเอี้ยวตัวนะฮะ เนี่ยเอี้ยวตัวครับ ตั้งเป็น E กับ Q ให้เหมือนนะครับ G ไอตอนที่เราไปเปิดมันหน้ามันอยู่หน้าไหนผมจำไม่ได้ครับ แต่ต้องตั้งตามมันจะมันจะเล่นได้ครับ ถ้าตั้งตามนี่ เล่นได้เหมือน PUBG เลยครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตรงสไลด์ สไลด์ผมตั้งเป็นนี้นะ เพื่อนๆดูละเอียดนะครับ ตรงนี้มันไม่มีเราก็ไม่ไปใส่ อันนี้ผมถนัดตัว C ผมก็ใส่ C อันนี้ Ctrl L ฝั่งซ้าย ก็สปรินผมใส่ C นะครับ เวลาเราวิ่งไปกดวิ่งไปครั้งแล้วเรากดตัว C สองครั้งมันจะสไลด์เข้าเข้าป้อมเข้ามุมอะไรเงี้ยฮะ ก็ตั้งเป็นอย่างนี้ อันนี้คือง่ายๆนะครับ ก็ก็ ดูเอาแล้วถ้าไม่ทันก็กด กด กดหยุดดูเอานะครับ ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ